สวัสดีครับพบกับทางบ้านมุนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเรามาถ่ายทำที่วัด บางแพรกนะครับ จังหวัดนนทบุรี วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแล้วก็สวยงามมากนะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากวันที่ 30 กันยาไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะมีเวลามากขึ้น เพราะว่าผมได้เกษียณอายุงานไปแล้วนะครับ
คุณต่อถามนิดนึงฮะในเมื่อคุณต่อจะเกษียณงานเนี่ยคุณต่อรู้สึกใจหายไหม
อดใจหายครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าเราได้ผูกพันกับองค์กรเนี่ย เป็นระยะเวลา 35 ปี ใน35 ปีเนี่ย เราก็ได้เหมือนกับ ได้สัมผัสกับคนได้สัมผัสกับงาน แล้วก็ สัมผัสกับองค์กรเนี่ย แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย ในใจผมเนี่ย ผมคิดเสมอนะในหลักอันนี้เป็นมุมมองของผมเนี่ย ผมคิดว่าองค์กรเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สอง ของผม ซึ่ง บ้านหลังนี้เนี่ยให้ในเรื่องของ เงินเดือนที่ผมมาเลี้ยงครอบครัว หรือในเรื่องของสวัสดิการ พ่อแม่หรือลูกเจ็บป่วยเราก็สามารถเบิกได้ ตรงนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนที่ฟังไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของคนที่ทำงานข้าราชการก็ดีนะครับรัฐวิสาหกิจก็ดี หรือบริษัทก็ดี ขอให้มองว่า หน่วยงานที่ท่านสังกัดอยู่เนี่ยคือบ้านหลังที่สองของท่านนะครับ การที่จะทำในเรื่องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ หรือการทุจริตในหน้าที่ หรือ การหาผลประโยชน์กับหน่วยงานเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ ตัวผมเองเนี่ยทำงานมา 35 ปีเนี่ย ผมไม่เคยที่จะทุจริตในหน้าที่หรือถูกตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมยึดหลัก ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย แล้วก็ไม่ขายเพื่อน ไม่เคยเหยียบบ่าใครใครขึ้นไป แล้วประเภทที่บอกใช่ครับผมดีครับท่านเหมาะสมแล้วครับเนี่ยไม่มีเพราะผมไม่ใช่คนที่จะเฉลี่ย การที่เข้ามาอยู่ในองค์กรเนี่ยเราจะได้พบกับคนที่หลากหลายนะครับ อันนี้ก็คือข้อแนะนำในมุมมองของผมก็คือว่า คนไหนที่ไม่ดีนะครับ คุณชาติเราก็เลี่ยงซะ นะครับ เพราะเราสามารถที่จะเลือกที่จะคบคนได้ แล้วเราก็จะเลือกทำในสิ่งที่เราคิดว่าใช่ได้ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะเห็นมานานแล้วด้วยคุณต่อตั้งแต่ชีวิตการทำข่าวเมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ย การเรียกร้องของลูกจ้างนะคุณต่อนะเขาจะเรียกร้องโดยที่คิดว่ากูอยากจะได้ตรงจุดนี้เขาไม่เคยมองนายจ้างนะว่าบางอย่างที่คุณต่อมันไม่ไหว
ครับ ครับ
แต่นายจ้างเขาบอกว่าเขาทิ้งลูกน้องไม่ได้
ครับ
ตรงกันข้ามลูกน้องกลับมองว่ายังไงก็ตามนายจ้างจะต้องได้รับผลประโยชน์มากเพราะฉะนั้น ต้อง ขึ้นค่าตัวสุดท้ายนายจ้างปิดครับ
ครับ ครับ
ปิดไปอยู่ที่จังหวัด ประเทศพม่ามั่งเวียดลาวมั่งเวียดนามมั่ง
ยิ่งตอนเนี้ยเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยผมว่านะคะ อะไรที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะพอเหมาะพอควรนะครับนายจ้างอยู่ได้ เราซึ่งเป็นลูกจ้างเราก็อยู่ได้ต่างคนต่างต่างอยู่ได้เนี่ยผมว่าเป็นทางออกที่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดเรา คิดว่า ในมุมความคิดเราคิดว่าเออเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องร่ำรวยตลอดนะจะต้องมีเงินเข้ามาตลอดเนี่ย วันใดวันหนึ่งที่เขาปิดเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันก็หมดคือหมดทั้งนายจ้างแล้วก็หมดทั้งลูกจ้าง ตรงเนี้ยสำคัญนะครับคุณชาติเพราะว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ย ต่างคนต่างประคองต่างคนต่างช่วยกันพยุงเนี่ยมันถึงจะผ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะสังเกตได้ไหมคุณต่อไม่ว่าจะเป็นบริษัทเลนส์ถ่ายรูปนะอย่างนิคอนเนี่ยก็ตามเนี่ยหรือเครื่องเสียงต่างๆเนี่ย ย้ายไปมาเลเซียหมดเลย เพราะว่าเขาไม่เรียกร้องค่าแรงขั้นต่ำและ
ครับ
อีกไม่กี่เดือนเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำประกาศใช้ผมอยากจะฝากรัฐบาลนะไม่ใช่ว่าประเภทกูอยากจะขึ้นค่าแรงอยากจะเอาใจคนใช้แรงงาน ลูกจ้างไม่นายจ้างไม่ไหวเนี่ยเขาปิดกิจการนะคุณต่อนะ
คือตอนนี้มันปิดกันไปเยอะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับ
ใช่
และอีกอย่างเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ เหมือนเราขายสินค้ามันไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะซื้อมาแล้วก็ ซื้อถูกแล้วมาขายแพงเหมือนเมื่อก่อนได้นะ ตอนนี้มันจะมีในเรื่องของพ่อค้าชาวจีนเนี่ยเข้ามาแล้วต้นทุนก็ถูกกับเราอย่างเงี้ย
ใช่ฮะใช่
ตรงเนี้ยการค้าขายมันก็จะทำให้ได้ให้ลำบากขึ้น
น่ากลัวเพราะว่ามันจะมีแอปอีกอันนึง เกิดขึ้นผมไม่แน่ใจว่าแอปอะไรนะโอ้โหรัฐบาลบอกให้จับตาดูเลยเพราะว่ามันขายถูกผิดปกติ
ครับ
คุณต่อสังเกตเห็นไหมของบางอย่างนะทำไมราคาแค่ไม่กี่สิบบาทอะ มันจึงส่งตามมาถึงบ้านเราได้
ครับ
รัฐบาลจีนเขาสนับสนุนคุณต่อ
แต่ถ้าเกิดเรามองมุมกลับกันนะถ้าเราเอาของไปขายของเขาเนี่ย มันจะมีขั้นตอนที่ว่าเขาจะต้องมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งคนของเขาได้ประโยชน์อะไร ตรงเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันของเราไม่เคยมีคำถามตรงนี้ไง
ใช่
มันเลยทำให้แบบว่า
ใช่
เขามาขายแล้วคนไทยเราได้ประโยชน์อะไร มันไม่มีคำตอบฮะตรงนี้
ก็จะฝากบอกนิดนึงนะ ครั้งหนึ่งเนี่ย พระพุทธรูป กุมมงกุมารอะไรของเราเนี่ยส่งไปขายที่จีนเนี่ยเยอะเยอะมากๆเลยเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะ
ครับ
ปัจจุบันนะครับคุณต่อ รัฐบาลคุณเอาเข้าไปเนี่ยเขาทุบทิ้งเลยนะ
ใช่
เขาทุบทิ้งเขาไม่ให้ขายนะ ตรงนี้ครับทำให้วงการวัตถุมงคลเนี่ย เริ่มที่จะถอยนะฮะถอย
ครับ
เอาคุณต่อครับขอวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นการทำมาค้าขายหน่อยเถอะตอนนี้นะครับโชคลาภ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาหน่อยเอาหน่อยครับ
คืออันนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างนะฮะอย่างของหลวงปู่ทวดเนี่ย ตอนที่ผมเนี่ยที่ผมยังทำงานอยู่เนี่ย จะมีเพื่อนพนักงานอยู่คนหนึ่งเขาก็แบบ เจอในเรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเดินทางไปไหนเขาก็บอกเกิดอุบัติเหตุบ่อย ผมก็บอกว่า อ่ะลองเอาหลวงปู่ทวดเนี่ยเลี่ยมแล้วมาแขวนที่รถเนี่ย คุณชาติเชื่อไหมครับว่าเขาเองเนี่ย โดนในเรื่องของอุบัติเหตุนะรถคว่ำทั้งคันเลยแต่คนในรถไม่เป็นอะไร
ครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยรวมถึงคนที่อยู่ในรถทุกคนเนี่ย
ครับ
ถึงจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่เกิดอันตรายต่างๆตรงนี้มันจะเป็นที่ยืนยันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างองค์หลวงปู่ทวดที่เราให้ไปเนี่ยจะมีทั้งว่าน108มีทั้งดินพุทธ มีทั้งสเกล่าแล้วก็มีลาวาภูเขาไฟเนี่ย เฉพาะว่าน108เนี่ย หรือก็แล้วก็สมิงเหล็กตาน้ำเนี่ย จะช่วยในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ การพวกสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยผมก็เลยบอกว่าสิ่งพวกนี้เราอย่ามองข้ามนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ควรที่จะมีติดเอาไว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราควรจะมีติดตัวเนี่ยเราควรจะต้องเลือกว่า ทำพิธีถูกต้องไหมมาจากไหนมวลสารคืออะไร ตรงเนี้ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยพอเราเกิดอันตรายต่างๆเขาจะช่วยเราได้ นะครับ
มันมีคำถามนะ
ครับ
คำถามแบบกวนๆอ่ะกวนประสาทอ่ะ เฮ้ยถ้าว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อทวดเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงมันต้องแคล้วคลาด ไอ้ตรงนี้ผมอยากจะบอกนะว่าบางอย่างเนี่ยคุณต่อคนเราเนี่ยเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะ
ใช่ครับ
คือคุณต้องใช้ตรงนั้นเป็นหนี้ที่คุณต้องใช้เป็นหนี้ที่คุณต้องเสียทรัพย์ ยังไงอะชีวิตคุณรอดน่ะผมก็ถือว่าคุ้มนะ
ครับ
วัตถุมงคลของอาจารย์ต่อนี้ ไม่ทำให้ใครๆผิดหวังเป็นของแท้เป็นของจริงราคาจับต้องได้ คุณต่อขออีกสักรายการหนึ่ง
อันนี้จะเป็นในเรื่องของเครื่องรางแห่งการเสี่ยงโชคนะฮะอันนี้จะเป็น สี่จตุรเทพนะครับซึ่ง เราจะปิดทองนะครับ องค์นี้เนี่ยผมมีองค์เดียว นะครับ แล้วก็ จะบอกกับคนสายมูที่ได้รับชมทางช่องเจ้าพระยาชาแนลนะครับ ว่า ใครอยากได้สี่จตุรเทพที่ช่วยในเรื่องการ ดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา ในชีวิตเนี่ยเขาจะมีข้างในของสี่จตุรเทพเนี่ยจะมีหงส์มีมังกร มีเต่านะครับ แล้วก็มี เสือนะครับพยัคฆ์ซึ่งเขาบอกว่าสี่องค์เทพเนี่ยพอรวมกันตรงกลางที่เราเห็นเป็นหยินหยางเนี่ยจะเปิดเป็นฮกหลงก็คือมังกรทอง ใครได้ครอบครองสี่จตุรเทพชุดนี้เนี่ยนะครับ องค์นี้เนี่ยถือว่าดี นะครับ แล้วกำลังจะบอกว่าทั้งเลี่ยมกรอบด้วยแล้วก็ ปิดทองด้วยเนี่ย ราคาไม่แพงสำหรับหนึ่งท่านนะครับที่ทักมา ครับ เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราเอาเหล็กไหลเจ็ดสีกรอบใหญ่ อันนั้นก็จะได้เป็นหลวงพี่ที่อยู่ วัด บางตรงบางบัวทอง หลังจากจบคลิปท่านโทรมาเลย ท่านจอง อันนั้นท่านก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่บ้านมุนตาเราอยากจะเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้ ท่านผู้ชมลองสัมผัสดู นะครับ แล้ว ย้ำนะครับมีองค์เดียว ถ้าสนใจติดต่อมาทางช่องเจ้าพระยาชาแนลก็ได้ หรือโทรมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้ก็ได้นะครับ ใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ ทุกท่าน ลองดูว่า สิ่งที่ท่านเรียกว่าท่ากายสิทธิ์เนี่ยพอไปถึงมือท่านแล้วเนี่ยจะช่วยให้ท่านมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงไหมนะครับ ขอบคุณครับ